สวัสดีครับผมสันบางคลานนะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นสายหลวงพ่อเงินล้วนๆวันนี้ครับก็มีเดี๋ยวมาอธิบาย มาชี้จุด นะครับ ที่จุดเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับ ท่าน ที่ติดตามผมอยู่นะครับก็อยากให้ แนะนำนะครับมีสิ่งดีๆก็แนะนำกันนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้มาดู วัด ป่ามาไฟหรือท่ามาไฟนะครับที่เรียกกันเนาะ นะครับองค์นี้ นะองค์นี้ ก็ตามคืนมานะครับกับพี่ชายที่ เอาไปเชยชมนะครับ <laughs> อันนี้มีใบพร้อมใบนะครับเนี่ยดูเนื้อครับนี่นะครับ ผมให้ดูเนื้อครับสุกปังนะครับอันนี้เป็นท่ามาไฟพิมพ์ใหญ่ นะครับนะค่อนข้างหายากแล้วตอนนี้มาแรงตอนนี้มาแรง นะครับมาแรงเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ก็มี ทักมา ขอหลายท่านแล้วครับนะ แต่ราคาไม่โดนกัน นะครับเพราะว่า ผมมีองค์เดียวด้วยแล้วก็ เอาไว้ศึกษาไว้ชมไว้ดูนะครับนะค่อนข้างที่จะ นะ โอเคนะครับองค์นี้ เนื้อดูง่ายครับ นะ ผมให้ชม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นะ กล้องไม่ค่อยชัดเดี๋ยว ให้ชมกันจะชัดดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้ชมกัน นะครับ เนี่ยเหลืองอมเขียวนะครับคราบน้ำตาลยังพออยู่ถึงจะสึกยังไงนะครับนี่พุทธคุณ นะครับทันหลวงพ่อเงินแน่นอนครับ ถ้ามาไฟนะครับทันหลวงพ่อเงินแน่นอนนะครับ เก็บความรู้กันนะครับนะ ครับถ้าฟิตก็ทักมา ให้ดูครับนี่หลุดจองเหมือนกัน นะครับองค์นี้จองไว้เป็นเดือนแล้ว นะครับ จองเป็นเดือนเลยนะครับ นะจองเป็นเดือนเลี่ยมทองพร้อมใช้ นะครับ นะ ก็ไม่รับจองนะครับนะท่านใดที่ จะจองนี่ช่วงนี้ผมไม่ให้จองนะครับ มีเท่าไหร่คุยมาเลยนะครับ ไม่ให้จองครับ นะ ปิดแล้วโอนนะครับปิดแล้วโอนเลยนะครับไม่อยากให้จองนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็ให้ปิดนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยนะครับ เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับนะ อันไหนที่หลุดจองผมก็จะมาโชว์มาวนมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะวันนี้ นี่ตรงนี้ก็สวย นี่ติดที่หนึ่งนะครับนะ ติดที่หนึ่งนะครับ มีใบให้นะครับ ที่หนึ่งเลยนะครับมีใบให้ พร้อมใบหนึ่งใบนะครับ นะเป็นพิมพ์นิยม นะครับเป็นพิมพ์นิยม นะ นี่ครับน้ำตาลเดิมๆนะครับ พิมพ์สวยนะครับ ท่านที่ชอบนะอยากได้จริงๆนะครับ แอดมาและทักมานะครับ แอดมาและทักมาพระผมเนี่ย ผมไม่ได้เช่าขายแพงนะครับนะเอาราคาจับต้องได้นี่เลี่ยมทองพร้อมเลยครับนะ ทองเดี๋ยวนี้ก็แพงนะครับ ครับมีอะไรคุยกันตรงๆนะครับนะ ประเภทน้ำลายเยอะอย่าทักมานะครับ นะเอาคนที่ว่าอยากได้จริงๆ ชอบจริงๆนะครับค่อยทักผมมานะครับ นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับกับผมนี่นะครับหลวงพ่อเงินที่บ้านมีเยอะครับ นะตอนนี้อยู่ที่บ้านอ่างทองนะครับ นะ เอาให้ชอบอย่างเดียวนะครับ องค์นี้ก็ องค์นี้อยาก นะครับองค์นี้สวยมากองค์นี้ผมรักมากนะครับ มีมาถามราคาหลายท่านนัดดูก็หลายรอบนะครับ เหมือนหลวงพ่อไม่อยากไปจากผมนะครับ นะ พระท่านรอเจ้าของนะครับนะ เจ้าของตัวจริงนะครับนะครับรอเจ้าของตัวจริง นะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์นิยม A นะครับนี้ผมเคยเอามาไลฟ์แล้วผมเพิ่งจะไปเลี่ยมทองนะครับ นะ ขายไม่ได้ผมก็ แฝนใช้นะครับองค์นี้ที่มีเม็ดแร่นะครับเคยให้ดูหลายท่านหลายครั้งแล้วนะครับนะองค์นี้ครับ นะเป็นพิมพ์นิยม นะครับ นะ ก็มีถามมาเยอะนะครับ พระท่านรอเจ้าของนะครับ เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับ ครับเอาให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยทักมาเดี๋ยวมันจะเสียเวลากันเปล่าๆนะครับนะ เสียเวลากันนะครับนะเอาดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับกับผมนี่สบายๆ นะครับนะ นะครับ หรืออยากจะมาดูพระที่บ้านผม ก็ได้นะครับติดต่อมาแล้วกันนะครับ มีให้ท่านดูเป็น100 200 องค์นะครับชอบแล้วค่อยเช่าไปครับ แต่เสียค่าดู 10,000 บาทนะครับจ่ายก่อนนะครับ 10,000 บาทนะครับ นะครับมีค่าดู 10,000 บาทนะครับนะ ไม่ให้ดูฟรีครับนะ สบายๆนะครับพูดเล่นนะครับดูได้ครับถ้าอยากดูนะครับเนี่ยครับ ดูง่ายพิมพ์นิยมนะครับ นี่มีนัดดูหลายรอบมากนะครับองค์นี้ นะครับ เดี๋ยวทีองค์นี้ อีกองค์เนื้อกันเนาะเดี๋ยวผมค่อยให้ชมตะกรุดกับ จอบใหญ่ มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ นะครับ เนี่ยพระตรงนี้หลุดจองหมดนะครับนะ ปิดผมแล้วก็ ไม่โอนนะครับนัดวันนู้นวันนี้นะครับนะ นัดวันนู้นวันนี้นะครับ ผมเบื่อมากเลยครับตอนช่วงนี้ครับ นะครับนัดแล้วก็ไม่โทรมาบอก นะครับ ไม่เอาก็บอกกันดีๆนะครับไม่ได้ว่ากันเลยนะครับเนาะตรงไปตรงมาอยู่แล้วผมอ่ะนี่จอบเล็กนะครับแข้งตรงนะครับเลี่ยมทองหนาครับเฉพาะทองนี่ก็ 5-6 พันแล้วครับนะ 5-6 พันแล้วนะครับตรงนี้มีหลายท่านมาขอเช่าอยู่นะครับนะ ก็มี ค่ะก็เสียคือถ้าจองเนี่ยทำให้เสียโอกาสคนอื่นคนที่เขาอยากได้จริงๆนะครับเนาะคนที่เขาอยากได้จริงๆนะครับมันเสียโอกาสนะครับอ่ะผมจะให้ดูที่ผมได้มาล่า ไม่ได้มาได้มาล่าสุดก็คือตะกรุดนะครับหน้าตะกรุดหลวงพ่อพิษ นะครับดูง่าย เดิมๆนะครับอันนี้เขาใส่ปลอกเงินอยู่นะครับนะ มันก็เลยตรงนี้ไม่ สึกครับนะ ก็มีใช้มาเล็กน้อยนะครับ เป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังตะกรุดคู่ชีวิต ดูง่ายนะครับ นะ คู่ชีวิตครับ ดูนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ครับ ผมมีราคาให้ทุกองค์นะครับพระผมเนี่ย นะครับไม่มีครับที่ไม่มีราคา ถ้าผมเอามาโชว์แล้วผมมีราคาให้ นะครับ มีแพงมั่งถูกมั่งนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้หลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ นะหลวงพ่อพิษวัดขมัง เนี่ยพระที่ดูง่ายครับ สภาพเดิมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย อันนี้อยู่กับมือเซียนนะใหญ่ๆเนี่ยต้องมีหลักแสนนะครับ อย่างเงี้ยต้องมี 7-8 หมื่นถึงแสนนะครับนะครับ นะ เดิมๆอย่างเงี้ยครับนะ เดิมๆผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับได้มาแบบนี้นะครับได้มาแบบนี้ นะครับ สวยดูง่ายนะครับ ดูง่ายมาก อ่ะนี่ทีเด็ดผมเลยวันนี้ นะครับอันนี้เก็บไว้นานแล้วเหมือนกัน ก็อธิษฐานหลวงพ่อไว้นะครับถ้าขายพิมพ์นิยมหรือขายอย่างอื่นได้ นะครับก็จะไป เลี่ยมทองฝังเพชรให้ท่าน นะครับอันนี้ก็ไปเลี่ยมทองฝังเพชรให้ท่านแล้ว นะครับนะ ตามคำที่บอกไว้นะครับนะฮะ บอกไว้นะครับนะเป็นจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่เอามาให้ชมกันนะครับเอามาให้ชมกัน นี่ผมให้ดู จุด 2-3 จุดนะครับนะ ที่บอกอยากจะบอกFC หรือที่ติดตามผมอยู่นะครับนะครับตำหนิในพิมพ์นะครับ มันจะเป็นบล็อกเหมือน ในพิมพ์นะครับ ถ้าตำหนิเนี่ย คือการต่อโค้ดทำตำหนิเขาเรียกทำตำหนิถ้าต่อโค้ดนะอันนี้คือมันไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ พิมพ์ปั้นเป็นหุ่นเทียนนะครับแล้วก็เท นะครับเป็นช่อๆเป็นองค์ช่อละ12องค์นะครับประมาณนี้ นะจอบใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะชี้ ให้ดู2-3จุด นี่ครับ นะครับจอบใหญ่ เนี่ยผมจะบอกนะมีอยู่2-3จุดที่ผมดูนะครับ1ต้องลึกนะครับ ลึกเลยต้องลึกนะครับ เนี่ย ซอกต้องลึกนะครับเนี่ยพวกนี้ต้องลึกหมดเลยครับ ลึกมาเนี่ยยิ่งมีหลังผึ้งแบบนี้ครับเนี่ยหลังผึ้งเงี้ย ทำให้พระดูง่ายครับนะ ทำให้พระดูง่ายเนี่ยนะครับเนี่ยสามเหลี่ยมนี้ต้องมีครับเนื้อเกินนะครับที่คือพระที่ติดชัดจริงๆ นะครับผมชอบอยู่จุดหนึ่งครับ เม็ดไข่ปลาเนี่ยครับผมเคยนับมาทั้งหมดกี่เม็ดเนี่ยผมลืมแล้ว เดี๋ยวผมดูจุดตรงนี้มีบุ๋มอยู่นะครับ ข้างเม็ดนี้ครับถ้าติดชัดจริงๆจะเจอเลย นะครับตรงนี้ครับเนี่ย ไปเปิดของเซียนใหญ่ดูได้ครับ ในหนังสือดูได้นะครับอันนี้พิมพ์2ชายเนาะ2ชายนะนี่จุดหนึ่งแล้วครับที่ชี้ให้ดูนะแล้วจุดที่2นะครับคือเนื้อเกินนะครับ ถ้าพระที่ติดคมๆนะครับ ที่ติดคมๆเนี่ย จะมีเนื้อเกินใต้นี้ เนื้อเกินใต้นี้นะครับ จุดที่ผมดู นะฮะนะผมดูไม่กี่จุดนะครับ ดูธรรมชาติมากกว่าและไข่ปลาเนี่ยสำคัญเลยครับ เนี่ยไข่ปลาด้านเส้นล่างครับ เม็ดนี้ จะไม่ตรงนะครับ ถ้าค่ะติดชัดจะไม่ตรง เม็ดนี้จะเลื่อนลงมานิดนึง เม็ดนี้เลื่อนขึ้นบน นะครับก็เหมือนดันนะครับเอามือดัน ดันหุ่นเทียนนะครับนะตรงนี้จะมีช่อใต้ล่างเนี่ยจะเป็นช่อเลย ครับต้องมีรอยช่อรอยตัด นะครับนะเส้นนี้จะวิ่งมาใต้หน้าแข้งนะครับ อย่างพวกนี้มันทำได้หมดนะครับแต่ธรรมชาติโดยรวมทำไม่ได้คืออะไรไหมครับเนี่ยพวกนี้เนี่ยครับเนี่ย พระหล่อเนี่ยพระหล่อเทหล่อ ช่อเนี่ยแล้วเม็ดไข่ปลาพิมพ์นี้ คือพิมพ์สองชายเนี่ยเม็ดไข่ปลาจะเต็งกลมตึงแต่ถ้าเป็น ชายเดียวเนี่ยเม็ดไข่ปลาจะ ไม่กลมมากนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาให้ชมนะครับ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาให้ดูกันนะครับบางส่วนนะครับ ในจุดๆที่ผมดูนะครับนะครับอันนี้พระผมไม่ได้เปิดราคานะครับองค์นี้ครับ นะฮะอันนี้ขอไว้ก่อนนะครับนะถ้าอยากได้จริงๆก็หลังไมค์แล้วกันนะครับก็ถ้าสู้ราคาได้นะครับนะอันนี้พระเดิมๆพระที่บ้านนะครับ เอาไปเลี่ยมนะครับ นะ สวยเดิมนะครับ นะ ก็สวยวิ้งอ่ะคือจัดว่าสวยนะครับ นะจัดว่าสวย สภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆนะให้ชมกันนะครับมาให้ชมกัน วันนี้ผมสันบางคลาน ถ้าผิดพลาดพลั้งไปพูดอะไรไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับนะ สวัสดีครับผม